หนุ่มลาวบอกว่าสัญชาติไทยทำแค่หมื่นเดียวก็ได้แล้ว โอ้โห บ่าวกีตาร์อยากสิบอกนะ สัญชาติไทยเป็นสัญชาติที่ทำยากที่สุดในโลกนะครับ
บัตรประชาชนไทยแค่หมื่นเดียว ว่าไป สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ตอนนี้ทางเมืองไทยกับประมาณ สิบโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมีคนลาวบางคน อ่ามีการคุยโม้ใส่กัน บอกว่าทำบัตรประชาชนในประเทศไทยเนี่ย บัตรประชาชนไทยนะ แค่หมื่นเดียวก็ทำได้ อ่าเดี๋ยวลองไปฟังคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ สั้นๆ
หนุ่มลาวบอกว่าสัญชาติไทยทำแค่หมื่นเดียวก็ได้แล้ว โอ้โห บ่าวกีตาร์อยากสิบอกนะ สัญชาติไทยเป็นสัญชาติที่ทำยากที่สุดในโลกนะครับ
นี่แหละครับทุกคน ถูกต้องครับมีหมื่นเดียวทำได้ บัตรประชาชนไทย หมื่นห้าก็มี สองหมื่นก็มี เพราะว่าเป็นบัตรปลอมไง บัตรประชาชนปลอม เยอะนะครับ อ่า คนลาวที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย อ่า ทำบัตรประชาชนไทยเนี่ย บัตรปลอมเยอะแยะ อ่า เมื่อก่อนตอนที่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็มีเพื่อนๆ คนลาวหลายๆคนนะครับ ทำบัตรประชาชนไทย อยู่แถว อ่า บางรัก อยู่แถวปทุมวัน เต็มกันอยู่นะครับ คนลาวบางคนก็อยู่ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะครับ ก็ทำบัตรประชาชนปลอมนี่แหละ แต่มันไม่คุ้มนะ เวลาถูกจับมาเนี่ย โอ้โห ปลอมแปลงเอกสาร เจอข้อหาหนัก อ่า หลายคนก็ติดคุก สาม ปี สอง ปีกว่า อ่า อยู่ในประเทศไทย เวลาเขาจับได้นะครับ บัตรประชาชนปลอมเนี่ยทุกคน ถามว่ามีจริงไหม มันมีในประเทศไทยเนี่ย ก็คือเจ้าหน้าที่ไทยนี่แหละครับ อ่า บางคนก็เดินทำบัตรประชาชนปลอม แต่กล้าพูดเลยนะครับว่าทำให้เฉพาะคนลาว เพราะว่าหนึ่งคนลาวพูดภาษาไทยชัดกว่าเขมรพม่า อ่า แล้วอ่านภาษาไทยออก อ่า แล้วเขาก็จะถามคุณนะครับว่าคุณเนี่ย อ่า อยู่จังหวัดไหนนะครับ อยากอยู่จังหวัดไหน อุบล อุดร ขอนแก่น แล้วแต่สำเนียง ต้องฝึกการพูดไง นะครับ จะไม่ มัน มันไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะทำให้ปุ๊บปั๊บนะ เขาต้องเช็คก่อน ฟังคุณพูดก่อนว่าสำเนียงคุณพูดเนี่ย ใกล้เคียงกับจังหวัดไหน เขาก็จะทำให้ ถ้าหมื่นหนึ่งเนี่ยคือจะไม่ค่อยสวยนะครับ ยังไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องหมื่นห้าต้องสองหมื่นมีเพื่อนที่ผมรู้จักคนลาวทำเยอะแยะนะครับ ตอนที่อยู่กรุงเทพ แต่มันมีวิธีคือเวลาไปสมัครงานเนี่ยต้องระวัง ต้องเดินไปสมัครงานที่หน้าร้านเลยอ่าเจ๊รับคนงานไหมครับ เห็นเขาขึ้นป้ายเนาะนะครับอ่าเห็นไหมแถวไอ้เยาวราช แถวโบ๊เบ๊นะครับ แถวคลองเตยเขาก็จะขึ้นป้ายรับสมัครคนงาน ทีนี้คือใช้บัตรใช้บัตรประชาชนปลอมบางคนนะ เดินเข้าไปถามเจ๊รับคนงานไหมครับอ่ารับครับเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนไทยอยู่จังหวัดไหน ขอนแก่นนะครับ เอาบัตรให้ดู ก็เป็นหน้าเราอ่าทุกอย่างมันเหมือนบัตรประชาชนไทยเป๊ะ แล้วอีกอย่างนายจ้างบางคนในประเทศไทยเนี่ยนายจ้างนะเขาเห็นบัตรแล้วก็โอโอเค วันพรุ่งนี้มาทำงานนะ ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็อยู่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี แต่นายจ้างบางคนเนี่ยถามหาบัตรประกันสังคมนะซวยนะ ทุกคนจะบอกให้ แล้วอีกอย่างเนี่ยคือบัตรประชาชนปลอมนะครับ อย่าได้ไปเปิดทำธุรกรรม ธุรการใด ๆ เข้าคอมปุ๊บตำรวจจับปั๊บเลย อ่า อันนี้เจอนะ อ่า คนที่ทำบัตรประชาชนปลอมคนลาวนี่แหละ อ่า ตอนที่ผมอยู่กรุงเทพนะบางคนถูกจับ หายหน้าไปสามปีสี่ปีนะครับ เพิ่งจะโผล่หน้า พอมาเจอหน้าถามว่าไปไหนมาถูกจับ เขาตรวจไงว่าเป็นบัตรปลอมอ่าอันนี้ก็ไม่คุ้มนะครับทุกคน อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เขาเปิดให้ทำ เอ็ม โอ ยู แล้ว อ่า มี Work Permit มี เอ็ม โอ ยู นะครับ เอ็ม โอ ยู ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายสบายใจกว่า อันนี้ใช้บัตรประชาชนไทยปลอมนะครับ เวลาจะกลับบ้านต้องเก็บซ่อนไว้ แล้วนั่งรถทัวร์ อ่า นั่งรถทัวร์เพราะว่าไม่กล้าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจไง อ่า พอจะไปถึงด่านคือไม่กล้าใช้เลย ต้องเก็บไว้ อ่า ทีนี้ก็ไปใช้บอกว่าเป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายก็ว่ากันไป เวลาอยากกลับบ้าน แต่ว่าเวลาคนที่ทำบัตรบัตรประชาชนปลอมเนี่ยส่วนมากจะอยู่นานอยู่ให้คุ้มไง อยู่ห้าปีอยู่สิบปี แล้วมันได้เปรียบคือคนที่ทำบัตรประชาชนปลอมมันได้เปรียบคือนายจ้างคนไทยบางคนเขาไม่ได้เข้มงวดไงเข้าใจไหมอันนี้ฝากถึงนะครับ พี่น้องคนลาวเฮานี่แหละอยู่ในประเทศไทย ใครที่ใช้บัตรประชาชนปลอมอยู่ตอนนี้ระวังนะ <coughs> ระวังนะ บางคนโดนแกล้งนะ บางคนเนี่ยคนลาวด้วยกันนี่แหละ อ่าเขาเห็นว่าเป็นคนลาวไปทำงาน อ่า ไปทำงานที่ร้านที่รู้จักกันใช่ไหม เจ๊ก็เข้าใจว่าเป็นคนไทยตลอดมีบัตรประชาชนเนาะ อ่า สุดท้ายพอทะเลาะกันปุ๊บนะครับ อีกคนลาวคนนึงก็ไปแจ้งเจ๊ว่าคนนี้เป็นคนลาวใช้บัตรประชาชนปลอม ถูกไล่ออกแล้วเรียกตำรวจมามาจับด้วย คือมันมีแต่ความเสี่ยงนะครับ บางคนที่รอดก็ดีไปนะครับ แต่อย่าอย่าให้ถูกจับนะซวย บางคนขับสามล้ออ่าคนลาวเฮานี่แหละ บางคนขับแท็กซี่อ่าใบขับขี่อะไรเลขทะเบียนที่ตั้งอยู่หน้ากระจกอ่ะก็ของปลอมนะครับ แต่นี่คือเขาจะมีสายไง เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาคุมไงเขาจ่ายส่วยไงนะครับ ทุกคน มันก็เลยทำให้สิ่งที่ผมกำลังนำเสนอเนี่ยว่ามันมีจริง มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่ารู้จักกันหลายๆคนนะครับนะสำหรับผมผมไม่ทำหรอกครับ บัตรประชาชนปลอมพูดตรงๆนะ เวลาถูกจับแล้วมันไม่คุ้มเลย ติดคุกปลอมแปลงเอกสารกฎหมายในประเทศไทยแรงมาก อ่า ต่อให้ดูยังไงมันก็เหมือนบัตรไทยนี่แหละนะครับ แต่เวลาเข้าคอมมาดิ มันไม่ใช่คนไทย <laughs> อ่าซวย อ่า เสียเวลาเวลาอีกนะครับ อ่า ทุกวันนี้ครับ เอ็ม โอ ยู ก็แค่เท่าไหร่นะ เอ็ม โอ ยู ก็แค่หมื่นกว่าบาท อ่าทำงานถูกต้องตามกฎหมายผ่อนรถได้สบายๆออกรถนะครับ อ่า เราทำบัตรประชาชนปลอมหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน แต่อาจแต่อาจจะได้เปรียบหน่อยคือ อ่า เวลาไปทำงานที่ไหนคนอาจจะมองว่าเป็นคนไทย อ่า อาจจะไม่ถูก เอาง่ายๆคือข่มขู่นะฮะ ถ้าเป็นคนต่างดุงต่างด้าว บางคนเนี่ยก็นั่นนั่นนั่นแหละครับรู้ๆกันเนาะนะครับ อาจจะได้เปรียบตรงนั้นนะฮะ บางคนน่ะถือบัตรบัตรประชาชนไทยปลอมแต่กลางเด้กลางนี่ว่าตัวเองเป็นคนไทยอีกได้นั่นนะครับ ลืมตัวเอง สุดท้ายก็โดนรวบ หายหน้าไป สอง ปีกว่า สาม ปีติดคุกนะครับ กว่าจะได้ออกมา นี่แหละครับพี่น้อง อย่าหาทำบัตรประชาชนปลอม เจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนมามาติดต่อก็ไม่ต้องทำนะครับ บางทีโดนเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งอีกนะครับ รีดเงินอีกนะฮะฝากถึงคนลาวเฮานะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ